สามิตติยัมปิสังฆังอายุวัฒนังเต
ชีวิตังยาวานิพา
นังสรณังคัจฉามิ อิติปิโสภะคะวา
อะระหังสัม
มาสัมพุทโธวิสาจารณสัมปันโนสุขโตโล
กเวโทอนุตตโร
ปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานัง
พุทโธ
ภะคะวะติ
ใส่บาตรพี่น้อง
ขาโต
ตักบาตรยาน้ำนำกันเด้อ
ธัมโมสันทิติโก
กาลิโกเอหิปัส
สิโกโอปนายิโกปัจจตังเวทิตาโพ
วิญโย
เหติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สุปฏิปันโน
ภะคะวะโตสาว
กสังโฆญายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามี
ติปฏิปัน
โนภะคะวะโตสาวกสังโฆยติทังจตาริปุริสายุคา
นิอัตถา
ปุริสาบุคลาเอสาภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนยโย
ปาหุเนย
โยทักขิเนยโยอัญสริกรณิโย
อนุตต
รังปุญญาเกตังโลกัส
สาวคำกับลูกมาใส่บาตร
บาหุงสหัสสมาภิเนมิตาสาวุธันตัง
คาริเม
กาลังมุทิตาโพกัสเสนามารังทานาติธรรมา
วิธินาสิตาวามุนิ
คนก็หลายเติบเนาะพี่น้องลงมาใส่บาตร เดี๋ยวว่าสิลืมใส่น้ำ <laughs>
อานิ
หาเข่งมาจกออกบ่ได้บ่มันเต็มน่ะเฮือแนวใด ต้องใส่ถุงของไผของมันบ่อ๋อ
สยมังคารานิทุกขังอาทิตติ นาสุทัตถา ทังโพ
เงินนะใส่นะหาเงิน
มังวิสุทธิสุติมิติปะคัง ญาณาคเทนามิถินาสิตวามุนินโทตันเต
เคยเล่า เคลื่อนย้ายของออกจากบาทพี่น้องมันเต็ม
สยมังคารานิเอตาปิพุทธาสยมังคารัง โยวาจาโรตินาติเนสารเตมาตันติหิตวานานิกาวิวิทัง ทวานิโมกังสุขังอธิคเมยยานาโร สาปัญโย มหาการุณิโกนาโตหิตายาสัพพปานินัง
พอแล้วบาทนี้เอาบาทอื่นนะมันเต็มละ
สัพพปะโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวัสเสนะโหตุเตสยมังคารังสยันโต
อ๋อ ตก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  <laughs> เงินสิตกละ
เอวังภวังวิสโยโหหิสยสุสยมังคาเลอปาราสิตาปัลลังเกสิเสปตาวิโป คาเร ปะปะโตภะโมทาติสุนัขตังสุมังคารังสุปปะพาตังสุโหติตังสุขาโน ปมังจาริสุปทากีนังกายกัมมังวาจากัมมังปทากีนังปทากีนังมโนกัมมังปานิทิเต ติกตาวานารพันตเต ปาทากีเน
นี่อันแล้วแหละ
เออเอาใส่บาตรไป คอยใส่ไป จะได้จังถวาย น้ำยอดใส่ไหมเอาน้ำใส่ไหมน้ำ เออน้ำแล้วก็แยกต่างหาก นะ ในกระป๋องนี่ อืมเอาใส่ไปเรื่อยๆ เป็นอย่างโยมเฮาก็ ใส่บาตรปะปางหลายเนาะแล้วก็ช่วงสงกรานต์ก็คือว่าญาติพี่น้อง อ่า อยู่ไทยบ่อยู่นี่ก็ได้กลับบ้านกลับซอง อ่าก็เป็นการ อ่าเฉลิมฉลองปีใหม่บ่เท่าใดก็ปีใหม่แล้วเนาะ
อ่าล้นแล้วล้นแล้ว
อาทิตย์หน้านี่ก็แม่นแล้วได้นี่
มานะแม่สองหนุ่มนะล้นแล้ว
อ่ามันก็จ่อๆกันแล้วเด้ แต่ว่าอากาศร้อนร้อนก็สิฮอดปีใหม่ ว่าอยู่ไส อากาศร้อนกินน้ำเย็นหลายก็บ่ได้เป็นหวัดเป็นไอ
แป๊บเดียวเต็ม
อ่า อยากให้ระวังเนาะสุขภาพของตนญาติโยมเมื่อนี้มัน พยาธิมาทุกรูปแบบ ให้ระวังสุขภาพการกินการอยู่ ของเฮาให้มันสะอาด ถ้าเรารักษาได้ก็ดี เพราะว่า อ่าคือเห็นข่าวลงงัวควายบ่ ตายอีกกระถึกเนาะ นั่นให้ กินดิบกินหยังบ้านเฮาก็ลดละหลายๆเด้มันอันตราย เออ อันใดก็ซอยจุบ่ได้เด้ เออ แม่ครู่เลยใครแน่เพิ่นบ่กินดิบ เออ ท่านให้ระวัง อ่า
โอ้เศร้าขาย
อืม
ขึ้นจักโมงแล้วเฮ้ยเมื่อคืนนี่ขึ้นจักโมง
เที่ยงคืน
แม่เสียงขึ้นก็พร้อมกันนะตัว
บวกใส่รถมี
ทางนี่ก็เสียงขึ้นคือกันเมื่อ
เงินบาทได้เท่าใดเติมตอนเช้า อ่า เตรียมน้ำยาไว้ของตัวญาติโยมจะได้จังถวาย อ่าสบายแล้วถวาย เอาบิณฑบาต อ่า
ห้องข่อยอยู่ใช้แหละซ้ำมวย
งานบุญพระเวทเท่านี้ก็ ขาดบ่ได้เนาะคือเจ้าภาพใหญ่ใจดีอยู่ทางสหรัฐอเมริกาคือลุงอ่อนเนาะ
ผู้สาวผู้สาว
อ่าเป็นอุปถัมภ์ ในการ
พูนคุณหมอสองคน
เฮ็ดบุญพระเวทในสามปีในปัญหาเบิดเนาะสามปีเป็นเจ้าภาพ เออ เจ้าภาพในนี้ก็คือในการ อ่า ลูกกันครูบาอาจารย์ในบ้านเมืองเฮา อ่าแล้วคักๆก่อน อ่า แต่การจะเอาลำเรื่องปีนี้ก็ก็สิได้อยู่ดอกคันขอเพิ่นแต่ว่า เพิ่นซื้อตู้ให้ <laughs> ตู้นี่ก็แม่นของเพิ่นได้นี่เอ่อตู้ ซื้อให้ เอ่อถวายให้วัด ที่สว่าง ดีแล้วก็ยังโคก็อยากได้ตู้พอดีได้ตู้น้อยๆมาใส่ อันนี้ก็พอดีใส่งาน อ่า พลุงอ่อนเนาะบ่าววิไลเพิ่นก็ได้โซลาร์เซลล์เพิ่นก็ซื้อมา สามสี่ อันบ่ได้ สองสาม อัน ก็ติดหอบวัดนั่นแหละ อ่าอยากเพิ่นสิติดเติมอีกก็บ่ฮู้เนาะ แต่ก็ฟังเบิ่ง ฟังเบิ่งว่าปีหน้าเพิ่นสิมาบ่ว่าสิมา อันมันแล้วก็สิได้มาฉลองว่าซั่น อันศาลาแล้ว อ่าสำคัญก็คือเพิ่นแหละโนนหลังเนาะแต่ได้บ่มีเป็นปูนเป็นหยังถ้ามันขาดเขินก็ได้โทรหาเพิ่น อ่า อันตัวใดเฮามีแล้วก็บ่ได้โทรเนาะแต่บ้านเมืองเฮาพอเฮ็ดได้ก็ปล่อยบ้านเมืองเฮาเฮ็ด เนาะ ก็เปิดซอยวัสดุว่าซั่นซะ อ่าแต่สำหรับค่าสร้าง เอ่อหรือว่าค่าใช้จ่ายให้สองให้สร้างในบ้านเฮารับ บ้านเฮารับคือครูบาก็นำพาเฮ็ดบุญจังซี่แหละ บุญแล้วก็ให้เขาเจ้า ถ้าว่าบ่พอเฮาก็เฮ็ดต่อไป เอ่ออันใดสร้างเฮาก็บ่ลงกันได้ บ่เป็นหยัง เออเอาคุณรถ เออเอาเข้ามา คุณรถ เออเอาเอาบาทมาปิด เออ เอาแม่คุณรถเพิ่นก็บ่ทิ่มบ่ปะเนาะเพิ่นก็มาฟังเทศน์เบิดแต่เช้าผู้ใดพอดีครบสิบสามกัน เออ เอาเป็นบุญเป็นกุศล มาต่อยอดเติมอีกบ่ท่านนะ เออเพิ่นก็มาต่อยอดเติมอีกเนาะแสนหกพันกีบเอาสาธุอนุโมทนาบุญนำเพิ่นเด้ออ่าบุญคำนำโซอยู่ดีมีแห้งเออเบิ่งแยงไปมา หาสู่กันจังซี่ตลอดเนาะเอาสาธุอยู่ดีมีแห้ง อ่าคือเพิ่นก็ได้โมทนากันต่อกันเทศในกล้านไปบ่ได้ได้อนุโมทนาบุญพร้อมเพรียงกัน เออมีทึนมีฮ้อนอ่า อันว่าเจ้าภาพเพิ่นว่าเออเพราะว่าตอนนี้เพิ่นเจ้าภาพเพิ่นเฮ็ดให้แต่สามปีเนาะแต่ว่าถ้าบ้านเฮาโอเคพร้อมกันเฮ็ดก็บ่เป็นหยังเนาะก็ได้เฮ็ดได้คือกันเนาะก็บอกว่าถ้าแต่เจ้าภาพเพิ่นได้ ถ้าบ้านเฮาพร้อมก็พากันเฮ็ดเนาะ แต่ครูบาอาจารย์ก็ สิค้นคว้าว่าซั่นแหละ ถ้าว่า เฮ็ดถ้าว่ามีเฮ็ดนี่ก็ยากเนาะหนึ่งเอ่อจังได๋ครูอาจารย์เพิ่นก็ บ่ได้สู่เฮียนดอกเนาะ ว่ามัน มันบ่คือในเมืองในเมืองเพิ่น ซื้อมามาเพิ่นก็เอาเงินไปแล้วเนาะเออก็มาต่อยอดเติมอีกเนาะคนละร้อยบาทเอาสาธุ เอออนุโมทนาบุญนำเด้อ เออ อันนั้นก็เป็นเพิ่นก็แมวแววเนาะเพิ่นก็เป็นสะพานบุญในการถ่ายทอดให้เจ้าภาพเพิ่นเบิ่ง เออมอบหน้าที่ให้ได้ เออเจ้าภาพเพิ่นมอบหน้าที่ให้ถ่าย เออเอาบาดนี้เบิดแล้วเนาะพากันถวายบาดนี้เอายอดสุดท้ายบาดนี้ สุดท้ายแท้ๆบ่บาดนี้ เอาเงินกีบเนาะสิบเจ็ดล้าน เก้าแสนเก้าสิบห้าพันกีบ เงินบาทเป็น สามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ บาท เอาแปดสี่เด้อบัดนี้
แปดสี่
ลงท้ายตัวใหม่เอา
เลขยังวะ
มาถวายบัดนี้
ไปถ่ายเอาเพิ่นก่อนเด้อ จัก ไปถ่ายเพิ่นก่อนเด้อ
มี ปริสุทธัง อาสวะขยาวหัง ปิจาปัตตานิปัตตานิปปะโรคานิ สะปริวารานิภิกขุสังกัสสะโอโนสยามะสาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิปิจาปัตตานิปัตตานิปปะโรคานิ สะปริวารานิปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทิคาราสาธุ สาธุ สาธุ อนุโมทามิ
เออเอามาจับน้ำกันเนี่ยเอาจับเอามาจับเกณฑ์นี่ก่อนเออเอา สาธุสาธุสาธุ
สาธ
อนุโมทามิเอาสาธุ
ุ
เออ เอาเงินปัจจุปัจจัยที่ว่าเอาตนญาติโยมได้อนุโมทนาก็ได้เป็น ของพระของสงฆ์ก็สิได้ไปสร้างไปสาเนาะเออสนัดบุญญาบารมีที่ว่าได้สร้างได้สาในการมันโตให้ออกตนญาติโยมให้ไปคำไปสู่ออกตนญาติโยม อ่าผู้ที่ว่าบริจาคทุกขาทุกคนจงมีแต่สุขภาพเข้มแข็งปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้น อ่าอีกประการหนึ่งเนาะแล้วก็ อยากของขอบขอบใจทางเจ้าภาพทางพ่อลุงอ่อนเนาะที่ว่าอ่า เขียนปัจจุปัจจัยทางครูบาอาจารย์เนาะแล้วก็เป็นเจ้าภาพในงานบุญพระเวทนี้ถ้าสุดท้ายก็บ่มีหยังหลายก็ว่าก็ขออวยชัยให้พรของตัวญาติโยมเบิดทุกคนเจ้าภาพ จงมีแต่สุขภาพแข็งปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นสมดังมโนหวังไปไปยังใจสมมีมาต้อง จงมีแต่อายุวันโนสุขังพลังมันยืนมันยืนอาสาธุ เออเอาประกันหับพรเด้อบัด
โอเคเนาะพี่น้องคลิปนี้ก็ตักบาตรยาน้ำแล้วแหล้วเนาะพี่น้องก็ถือว่าจบพิธีเนาะพี่น้องเนาะ ก็ขออวยชัยให้พรให้เจ้าภาพเจ้าศรัทธาเพิ่น ทาง ยู เอส เอ เนาะครอบครัว ของ คุณแม่วิไลเนาะแล้วก็ของ เอ่อท่านอ่อนคำมณีวงศ์เนาะพี่น้องเนาะ พร้อมครอบครัวของเพิ่นให้อยู่ดีมีแฮงเด้อ ให้ได้บุญและกุศล ทำบุญทำทานแล้ว แล้วมีแต่ความสุขความเจริญ สุขกายสบายใจเด้อเจ้าภาพเฮา ร่ำรวยร่ำรวยอยู่ดีมีแฮง สุขภาพเข้มแข็ง พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องสบายดี